สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Cities Skylines ภาคหนึ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเล่นกันไปก่อนนะภาคหนึ่งเดี๋ยว อีกสักหน่อยหนึ่งผมจะซื้อภาคสองมาเล่นนะครับ แต่ว่า เคยเข้าไปดูภาคสองแล้วล่ะ ก็ ก็น่าเล่นดีนะ ภาพก็สวยดี แต่ว่าโดยระบบโดยภาพรวมก็คล้ายๆนะ คล้ายๆกับภาคภาคหนึ่งนะครับอ่ะโอเค กลับมาตรงนี้นิดนึง ผมมีเรื่องจะสารภาพก่อน เมืองของเรานะครับ คือ เอ บี ซี Victory เนาะชื่อ นะครับ ผมมีเรื่องสารภาพคือ จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมทำ ฟาร์มไปบริเวณนี้ กับผมทำการเซตเรื่องของ พื้นที่เขตปิโตรเลียมตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่บังเอิญบังเอิญว่าผมเล่นเสร็จแล้ว ผมอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมลืมเซฟครับ ผมลืมเซฟ แล้วก็ผมไม่ได้เล่นอีกเลยทั้งสัปดาห์ ผมเพิ่งมาเล่นวันนี้ นะครับ แล้วปรากฏว่าผมเข้ามา อ้าว เฮ้ย ทำไมมัน มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย รวมถึงฟาร์มด้วย อ้าว ฟาร์มทำไมผม ผมหายไป อ๋อ ผมรู้แล้ว แล้วผมก็มาดูตรงเงิน เฮ้ย ทำไมมันเหลือแค่ ตอนนั้นเหลือหกล้านสาม เฮ้ย ทำไมมัน มันลดลงอ่ะ ทั้งที่ตอนนั้นน่ะ เราจำได้ว่าเราอัดคลิปแล้วมัน มันเหมือนมันเพิ่มขึ้น ผมก็มาดู อ๋อ ลืมเซฟ ผมมาดู ผมมาดูวันที่เซฟเนี่ย ปรากฏลืมเซฟครับ โอ้ เศร้าเลย เล่นเป็นชั่วโมง ลืมเซฟ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แต่วันนี้ผมมาเริ่มเล่นก่อนที่อัดคลิปเนี่ย ผมมาเล่น มาแก้ไขก่อน ประมาณราวๆชั่วโมงหนึ่ง เพื่อให้เท่ากับอันเดิม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราวางแผนใหม่ เนื่องจากว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีบทเรียนไว้ว่า เมื่อเรา อ่ะเดี๋ยวผมขอรันไปด้วยแล้วกันเนาะ แล้วพูดไปด้วย เมื่อเรา เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ใหม่ มันทำให้ประชากรตรงนี้มันหายไปด้วย เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า เอ่อ มันไม่มีงานทำ เนื่องจากว่าประชากรไม่มีงานทำ คนก็เลยต้องกลายเป็นเมืองร้างครับตรงนี้ เมืองร้างเลย ถามว่าทำไมถึงไม่มีงานทำ หนึ่งเลย โรงงานเปลี่ยนแปรรูปนะครับ เปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนรูปแบบแล้วกัน นะครับ จากโรงงาน ปกติธรรมดากลายเป็นปิโตรเลียม นะครับ กลายเป็นปิโตรเลียม แล้วก็ เอ่อ เนื่องจากปิโตรเลียมเนี่ยจำเป็นต้องการคนระดับ มีความรู้หน่อยนะครับ แต่ ในเมืองนี้เนี่ยเรามีแค่ เอ่อ elementary school ก็คือระดับประถมนั่นเอง มันก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะ เสิร์ฟคน เสิร์ฟคนงานเข้าหาอุตสาหกรรมตรงนู้น นะครับ มันก็เลยทิ้งเมืองร้างไปหมดเลย คนก็เมื่อคนไม่มีงานทำ คนก็หนีหายจากเมืองไปหมดเลย ทำให้กลายเป็นเมืองร้างอยู่พักหนึ่งเลย รายได้หดหาย ประชากรหายนะครับ จนต้องกอบกู้ขึ้นมา ถูกไหมครับ ลองไปดูในคลิปที่แล้วได้ รอบนี้เรามีบทเรียนแล้ว ผมก็เลยดักทางไว้ก่อนเลย สร้างโรงเรียนไว้ก่อนเลยครับ สร้างโรงเรียน สร้างมหาวิทยาลัยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมี มีนักเรียนอยู่เท่านี้ มีโรงเรียนอยู่ตรงนี้ หนึ่งแห่งนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ตกแต่งบริเวณรอบๆโรงเรียนนะ เพราะจริงๆแล้วตั้งใจว่าบริเวณรอบๆโรงเรียนเนี่ย เราควรจะต้องมีความร่มรื่นสักหน่อยนึง เราจะไม่ใช่แบบด้านๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยผมตั้งใจว่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าจริงๆทางด้านมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมอยากให้มีพื้นที่ด้านหลังด้วย เป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบบ เอ่อ พื้นที่ที่สามารถที่จะเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เนาะ หลังจากหลังตรงตรงป่าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์ของมหาวิทยาลัยนั่นแหละนะครับ รอบนี้ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องประชากรทิ้ง ทิ้งบ้านเรือนนะครับ มันก็เลยโอเคหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึง ขอเพิ่มเติมต้นไม้หน่อยละกันเนาะ โอเค อ่ะ เพราะบริเวณโรงเรียนนะผมอยากให้มันเป็นพื้นที่ร่มรื่น ทุกๆที่แหละนะครับ อยากให้เป็นพื้นที่ร่มรื่น โอเค ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงตอนมืดละนะครับ ตอนมืดละ โอเค เมื่อก่อนผมเคยเล่นนะครับ อยู่เมืองนึงนะครับ ก็ผมตกแต่งในเมืองด้วย ในรายละเอียดในเมืองด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบมันจะมีพวกต้นไม้สวนสาธารณะเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าอันนั้นคือเราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะ คือถ้ามาเล่นตอนนี้มันเล่นไม่ได้ครับ อืม คือมันเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่อะ เรายังแบบ เรายังมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ ปรับตัดถนนตรงนั้นตรงนี้อยู่ มันก็เลยยังต้องใช้วิธี ยัง ยังต้องทำพื้นที่แบบเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะไปตกแต่งอะไรเพิ่มได้นะครับ แต่ผมชอบให้พื้นที่ต้นไม้มันเยอะ เพราะว่าเราจะได้ อย่างเงี้ยเรามองเห็นใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเรา เราเห็นว่าเฮ้ยมันเหมือนจริงดีอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อย่าลืมครับหลังคอนโดมีพื้นที่เราต้องใส่ต้นไม้ไปด้วยนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ใส่ไปเถอะครับต้นไม้นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ใส่ไปเถอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งสวยๆทีนึงเนาะ ช่วงท้ายๆอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เต็มที่ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้เราไม่ได้ปรับพื้นที่นะครับ มันทำให้สร้าง บ้านเรือนสร้างตึกสร้างอาคารไม่ได้เนาะ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูครับตอนนี้เห็น demand ไหมครับ demand ตอนนี้ของผมเนี่ย อุตสาหกรรมเพิ่มสูงมากเลย เดี๋ยวคงต้องไปเพิ่มอุตสาหกรรมทางด้าน ทางด้านอื่นต่อนะครับ ผมเล็งๆไว้เรื่องของอุตสาหกรรมทางด้าน นี่ตรงนี้เลยครับ เป็นพื้นที่เมืองเชสนัทนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะอ้อน้ำไม่พอแป๊บนึง ตรงนี้ผมจะให้เป็น บริเวณที่ มีการทำ อุตสาหกรรม เกี่ยวกับฟาร์มแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับฟาร์ม นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู กลางคืนผมจะไม่ค่อยสร้างอะไรนะครับ อันนี้จะเล่นคล้ายๆของจริงเลย กลางคืนก็จะปล่อยครับ คือจริงๆเราเราเราทำให้เมืองเป็นเฉพาะกลางวันได้เหมือนกันนะครับแบบ หมายถึงว่า ทำให้เซตให้เป็นเมืองกลางวันอย่างเดียวได้เลย นะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยสมจริงนะผมก็เลยอยากมีแบบ ช่วงกลางคืนบ้างนะครับ อ่ะ อุตสาหกรรมต่อเลย เนี่ยครับผมให้พื้นที่กำหนดพื้นที่ สีเขียวไว้เป็นพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัย แต่ว่าก็ไม่มีคนมาอยู่นะ นะครับ เนื่องจากดีมานมันไม่มีเลยครับ ผมลดภาษีลงแล้วเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง ก็ยังไม่มีคนอยู่ นะครับ แต่ถ้าอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะเลย นะครับ อุตสาหกรรมเยอะเลย ผมว่าเผลอๆตรงนี้อาจจะต้อง เพิ่มปศุสัตว์หน่อยป่ะ อ่ะ โอเค นี่ก็ไหนๆละ ลองดูครับ ลองดูว่าด้านในเนี่ยผมทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือเขากำหนดของเขาเองเนาะ ส่วนนี้นะครับ เราไม่ได้กำหนดนะว่าจะเป็นอะไร นะครับ ท่อน้ำเนี่ย ที่มัน ไปสู่ตรงนี้ครับ มันจะไม่ อืม จะบอกว่าไงดี มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยม มันจะไม่เป็นแบบ กำหนดง่ายๆ เพราะว่า เรากำหนดพื้นที่ของ เขตฟาร์มเนี่ยนะครับ เป็นแบบ คือเขตชนบทอ่ะ มันจะแบบ มันจะไม่แบบเรียบๆ มันจะไม่ตรงๆ มันจะต้องคดไปคดมา เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบกำหนดตามนี้ไปนะครับ โอเค อ่ะ เราจริงเรามีโรงงานแปรรูปอยู่นะ อันนี้โรงงานแปรรูปจากเป็นแบบพวก crops นะครับ ไปเป็น fur นะ ไปเป็น fur อันนี้คือพวก พวกแป้งเนาะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีไง มันไม่มี นะครับ มันเป็น อันนี้เป็น animal product นะครับ แต่เดี๋ยวจริงๆอ่ะ มันก็ถามว่าพอมีไหม มันก็พอมีอยู่ครับ เนี่ย อย่างตรงเนี้ย นะครับ เป็น animal farm นะครับ ก็รับจากตรงนี้ไป เออ ขอกำหนดพื้นที่แป๊บนึง เดี๋ยวนะ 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 อันนี้เป็น animal โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะ ผมให้ฝั่งนี้หมดเลยนะ เป็น animal อ่ะ ลองดู จะดีขึ้นไหมครับ มันกำหนดได้ด้วยนะว่าจะให้เป็นเลี้ยงอะไร ผมขอเป็นวัวหมดเลยได้ไหม อยากทำเป็นฟาร์มวัวนะครับ อ่ะ ลองดู ผมขอเป็นฟาร์มวัวหมดเลย เอ๊ะ แล้วทำไมมันฟ้องอันนี้มาแป๊บนึง not enough raw material อ๋อ โอเค ต้องรอ ฟาร์มวัว ฟาร์มวัว เยอะๆเลยครับ เดี๋ยวลองดูการแปรรูปนะครับ เพราะเราต้องไปจ่ายให้กับตรงนี้ครับ แปรรูป นะครับ อ๋อ ไฟไม่พอ บริเวณนู้น ไฟไม่พอครับ ผมขอไฟแยกเลยแล้วกัน เพราะว่า มันค่อนข้างไกลเนาะ ผมเอาเป็น จริงๆตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ลมดีครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เออ ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอไปตั้งตรงบริเวณลมเยอะๆหน่อยแล้วกัน แต่มันก็เหมือนกันป่าวะ เจ็ดเมกะวัตต์ ห้าเมกะวัตต์ อ๋อโอเค ตัวนี้หก ตัวนี้เจ็ด อ่ะโอเค เอาหก หกเมกะวัตต์ก็ได้ครับ ประมาณนี้ จ่าย จ่ายไฟไป โอเค เพียงพอนะครับ เพียงพอนะ เพียงพอนะครับ พื้นที่เริ่มแน่นขึ้นแล้ว เออนี่ผมขอลบ เสาไฟฟ้าก่อน เพราะเริ่มแน่นแล้ว นะครับ ส่วน ผมขอเสาฝั่งนี้แล้วกัน ผมอยากจะลบตรง ตรงกลาง นี่ ตรงนี้ลบไปแล้ว โอเค สวยๆ อ่ะ ลองดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เออ material มันไม่พออะ ทำไมอ่ะ อ๋อ material มันต้องการ อ๋อ ต้องการเกี่ยวกับพืชเหรอ มันกินอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ งั้นเราต้องปลูกเพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Crop field อันนี้เป็น small fruit อ่ะ เอา crop แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่า ช่วยได้ ช่วยไหม เดี๋ยวลองดู อันนี้เป็น วีดเหรอ อ่ะ เป็นวีดแล้วกัน <laughs> ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม โอ้ ไม่สวยเลยอ่ะ มัน มันซ้อนๆกันแบบนี้ไม่สวยเลย เดี๋ยวปรับอีกทีนึงนะ ผมขอปรับหน่อยนะ มันไม่สวยอ่ะ ขอขยับนิดเดียว ขอขยับนิดเดียว โอเค อ่ะ ไม่อยากให้มันทับซ้อนกันนะครับ วีด เดี๋ยวรอดู โอเค อ่ะ material พอแล้วเหรอ โอเค ตามนั้น อืม อืม โอเค ได้เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมฟาร์มเยอะขึ้นนะครับ อู้แต่ประชากรเนี่ย มันเข้ามาน้อยจริงๆอ่ะ ผมพยายามตั้งอยู่อ่ะ มันไม่มาเลยอ่ะ อืม เพราะอะไร ผมขอลดอีกนิดนึงได้ไหม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ต่ำสุดๆแล้วนะ อืม นี่เราไม่ได้ดูอันอื่นเลยนะ เราดูแต่ เราดูแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลย อืม แต่ว่ารถเริ่มเยอะแล้วนะครับ รถเริ่มเยอะแล้วนะ เนี่ยเนี่ยโอ้โห นี่ ช่วงเช้าเช้ารถขับไป เราควรจะต้องมีต้นไม้เยอะๆเนาะ ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย ต้นไม้น้อยไปหน่อย ลุยครับ ต้นไม้แบบนี้นะผมขอดูก่อนนะ ต้นไม้ไหนดี ไม่เอา เอาต้นไหนดี ต้นนี้ โอเค ต้นนี้ดีกว่า ผมจำไม่ได้แล้วนะวิธีการทำให้มันเป็นต้นไม้แบบหลายๆต้น หรือว่ามันเหมือนเราไม่ทำไม่ได้ผมจำไม่ได้ละ ได้แค่นี้แหละอะไรเงี้ย มันต้องจิ้มทีละต้นใช่ไหม อันนี้ผมก็ทำไปด้วย โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ผมว่าเดี๋ยวดูก่อน อืม โอเคอยู่นะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีคนซื้อเหรอ oversupply เหรอ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ material ไม่พอ มันกินอะไร อ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน material ไม่พอ อื Crop field ฝั่งนี้เหรอ เอาฝั่งนี้ไหม อันนี้จะขนาดใหญ่หน่อยนะ อันนี้เป็น fruit อันนี้เป็น crop โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลอง crop ดู ตัวนี้อาจจะเป็น ขอเป็น ขอเป็น wheat แล้วกันเนาะ wheat นี่น่าจะ ไม่เอาอ่ะ หันทางนี้ ไม่ชอบ เออ หันทางนี้ดีกว่า อุ้ย อันนี้ อันนี้ดูดีอ่ะ ผมชอบ อืม ผมอยากปลูกอันอื่นด้วยได้ไหม ขอหน่อย ลองหน่อย ลองขอเป็นอันนี้ เอ่อ ขอเป็นอีกที่หนึ่ง เอาไกลๆหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็น ขอเป็น โปเต เอ้ย เดี๋ยวนะ corn แล้วกัน ขอเป็น corn ขอเป็น corn แล้วกัน ลองดู ข้าวโพด เดี๋ยวผมอยากลองปลูกข้าวโพดดู ผมลบอันนี้ได้ โอเค ลบได้แล้ว ตอนนี้ไฟฟ้าเชื่อมกันหมดแล้วตรงนี้ อืม รอแบตเตอรี่ไม่พอ เพราะอะไรอ่ะ โอเค อ่ะ ดูจากจำนวนประชากรแล้วรายได้แล้วก็โอเคอยู่ครับ โอ้ แต่ดีมานอุตสาหกรรมเยอะมากเลย ไม่รู้ทำไงเลย อืม มีขึ้นไหม โห ขึ้นทันทีเลยอุตสาหกรรม เติบโตจริงๆครับอุตสาหกรรม อือหือ โอเค อ่ะ อันนี้ผมก็คงปล่อย ให้มัน ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แต่เรื่องของประชากรไม่เพิ่มแล้วล่ะ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะทำไงให้มันเพิ่มล่ะ ดับเพลิงมีแล้ว ตำรวจมีแล้ว พยาบาลมีแล้ว ก็ครบหมดแล้วอะ อืม ไม่รู้จะทำไงละ โอเค อ่ะ ก็รอประชากรเพิ่มเข้ามาแล้วกันเนาะ ส่วนอันอื่น เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่าผมขยายพื้นที่ได้ยังยัง นะครับ ยังขยายพื้นที่ไม่ได้ โอเค โอ้ ตรงนี้ก็แน่นทีเดียว นะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นช่วงที่ปรับแก้ไขถนนเท่าไหร่นะ ขอสำรวจ ถนนกันอีกทีนึง ตึ๊ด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  ตรงนี้โล่งหมด โล่งหมด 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 โอเค ตรงนี้ติดนิดเดียว นิดเดียวครับ ไม่ได้เยอะ ผมดูละ แดงนิดเดียวครับ แดงนิดเดียวก่อนเข้าเมือง ตรงนี้ ยูเทิร์น แดงหน่อยนึง แต่ว่าไม่ได้มีอะไรอ่ะ เพราะว่ามันแค่ช้าเรื่องของรถลงเฉยๆ แดงตรงนี้ไม่ประเด็น ตรงนี้ไม่ได้มีอะไร เป็นสำคัญมาก โอเค โล่ง สวยๆ ตรงนี้ ตรงนู้นก่อน ตรงนู้นก่อน ไม่น่ามีอะไร โฟลว์เรื่อยๆครับ อาจจะแค่ชะลอตัว ตรงนี้ ตรงนี้มีชะลอ เพราะ ยูเทิร์น แล้วก็มีแยกจุดนี้ หางแถวยาวไหม ไม่ยาวเท่าไหร่นะ ผมว่าหางแถวไม่ยาวเท่าไหร่พอได้ จุดนี้แดงเข้ม อืม ถ้าพูดถึงความต่อเนื่องจากตรงนี้มา ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ย ถ้าในทั้งหมดของเมืองเนี้ย ผมว่าบริเวณอุตสาหกรรมปิโตรเลียมตรงเนี้ย ผมว่าหนักสุด หนักสุด ข้างในไม่เท่าไหร่ครับ ข้างในไม่ได้มีอะไรละ ข้างในรถโล่งละ น่าจะหนักบริเวณนี้ ช่วงเริ่มต้น ช่วงต้นๆของ ของแยก แต่ว่า อ่ะ F เอ่อ Average Traffic Flow ก็ ก็โอเคอยู่นะ ผมว่า อ่ะ ขอมาดูแบบนี้ เราจะเห็นว่า ติดเยอะไหมหรอ ผมว่าไม่เยอะนะ กี่ไฟแดง ขาออกล่ะ ขาออกมีหางแถวยาวอยู่เหมือนกัน น่าจะแก้ยากครับตรงนี้ ดูละ เพราะว่าถนน เราเพิ่มไปละ ถนนไม่ใช่ประเด็นครับ เราเพิ่มไปละ อื เห็นไหมว่าต้นไม้พังหมด <laughs> ต้นไม้ตายหมดเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมแบบนี้เนาะ มันก็ต้องทำใจแหละ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ผมดูเรื่อง ทรัพยากรก่อน ทรัพยากรตรงนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้หมดละ เดี๋ยวตรงนี้เข้มๆ แต่ว่ามันอยู่นอกพื้นที่ของเราเราไปไม่ได้ กับตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ น่าจะได้อยู่ อืม ผมถอนจากตรงไหนดี ผมถอนจากตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค แล้วผมไป ไปแถวแถวริมริมเลย ตรงนี้ อ่ะ โอเค เริ่ม นี่แถวแถวนี้ ก็จะกินพื้นที่ได้อีกหน่อยนึง นะครับ เอ๊ะ ทำไมมันตั้งไม่ได้อะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ผมขอ ดูก่อน อืม แบ็กอัพไว้ประมาณนี้ก่อน โอเค อืม ประมาณนี้ครับ โอ้น้ำไม่พอ โอ้โห อีกนิดเดียวเอง วิ เบี้ยว <laughs> โอเค ผมว่าโดยภาพรวมก็โอเคนะ อันนี้ก็ โฟลว์ อยู่นะครับ ตรงการส่งออกตรงนี้ อ่ะ ขอทบทวนภาพรวมอีกทีนึง ออย นะครับ มีทั้งปิโตรเลียมแล้วก็พลาสติก รายได้โอเคอยู่ครับ Import เยอะหน่อยนะครับ Own Product ก็พอสมควรเนาะ โอเค อาจจะยังไม่ได้เป็นเลเวลที่สูงที่สุด แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ Total Profit อันนี้มัน มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ก็โอเคอยู่ โดยภาพรวมเป็นบวกถือว่าโอเค นะครับ อุตสาหกรรมตรงนี้เป็นไงเอ่ย นะครับ อุตสาหกรรมตรงนี้ อ่ะ มีการแปรรูปแล้วเรียบร้อยนะครับ Total Profit สามพัน กว่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูภาพรวมของการเงิน นะครับ ดูภาพรวมของการเงิน นะครับ Industry นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ Oil ห้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ Office สองพันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีการขึ้นขึ้นลงลงนะ ฟาร์มผมไม่ซีเรียสนะ ฟาร์มสี่เออสี่ร้อยกว่า เพราะนั้นตอบโจทย์ได้ครับ อ่ะ ทวนนิดนึง ตอนนี้เรามีโซนอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับ โซนอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยมันได้ ห้าพันสามร้อย โซนอุตสาหกรรมตรงนี้ซึ่งเป็นโซนอุตสาหกรรมปกตินะครับ เป็นโซนอุตสาหกรรมทั่วๆไป นะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ ห้าพันห้าร้อย นะครับ มีความใกล้เคียงกัน ส่วนของออฟฟิศนะครับ สองพันแปดร้อย ออฟฟิศไม่ได้มีอะไรครับ เพราะว่า ออฟฟิศเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเนี่ยมีแค่ เอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่มีแค่โซนนี้กับโซนนี้ นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าโซนออฟฟิศเนี่ยไม่ได้ส่งผล ทางด้าน เอ่อ ทางด้านมลพิษให้กับเมืองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้น้อยก็ไม่ไม่แปลกอะไรนะครับ โอเค เพราะนั้นก็ถือว่าโอเคสองโซนนี้นะครับ ที่เหลือคงเล็กๆน้อยๆครับ ไม่มีไม่ได้มีอะไรมากมาย ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ต้องขอไปเพื่อนๆด้วยที่ เริ่มต้นเล่นผิดพลาดไปลืมเซฟนะวันนี้ต้องเซฟแล้วล่ะ นะครับ ต้องไม่ลืมเซฟและเดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันใหม่ นะครับ ผมลืมบอกตอนนี้ผมตั้งชื่อเป็น เอ บี ซี ปริโตนะครับ หรือเปโตนะครับ เพราะว่า ชื่อเมืองผมตั้งใจให้ชื่อ เอ บี ซี อยู่แล้วนะครับ เอ บี ซี Victory ผมก็เลยตั้งอะไรที่มันเกี่ยวกับ เอ บี ซี เอ บี ซี เรื่อยๆแหละนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ละกันเนาะ นะครับ ผมชอบบริเวณนี้นะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีสองโซนอุตสาหกรรมที่ ค่อนข้างพอใช้ได้เลย นะครับโซนสองโซนอุตสาหกรรมนี้ถนนหนทางพอได้ ถนนเออแล้วก็บ้านเรือน นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์ ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ